วันนี้เมนูนะครับผม แกงเห็ดเผาะนะครับผมเนี่ย สั่งมาจากลำปางเนาะ งวดก่อนอึ่งพะเยางวดนี้ เห็ดเผาะลำปางนะครับเราจะมาดูกันว่าอร่อยไหม ก่อนอื่นก็ต้อง
ครอบครัวทำอะไรคะ
แกงเห็ดเผาะครับผม
รอบนี้มาจากไหนคะ
ลำปางครับ ได้มาแล้ววัตถุดิบของเราวันนี้เห็ดเผาะ ไว้ก่อนปึ๊บ ทีเด็ดใส่สักหน่อยสองสามใบ เครื่องเทศ ตำเลยไม่มีอ่ามะขามอ่อนนะครับใบมะขามอ่อน
หน่อย
ก็เอามะขามเปียกแทน ไม่เป็นไร สไตล์ บี เค
นี่ใส่ไปด้วย
เดี๋ยวใส่ทีหลัง
เอาตามไหน
เอามา สุดยอด
มาค่ะต้องแก่มา แล้วป้อนป้อนใส่เนี่ย
ไม่เป็นไร เครื่องเทศเรียบร้อยแล้วครับ
มาค่ะ
อืม ใส่นี่ก็ได้คลุกเข้า
ใส่ในหม้อต้มไม่ใส่ในนี่
นี่ โอ้โห
โอเคแล้วน้ำมะขาม ปิดไปเลย มะนาว เอา ลงใส่อย่างอ่อน
เยอะมาก
ใส่ต้องใส่เยอะมันจะเมา
สองก้าน
อ๋อ
โอเค โอ้เดือดแล้ว เดือดน่ากินแล้ว วันนี้แกงเห็ดเผาะนะครับผม จะมาชิมกันว่าอร่อยไหมใช้ได้ไหม
เป็นไงบ้างพ่อครัว